สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพท่านโลกท่านลาววันนี้พวกเขามาพบกันที่สตูดิโอต่างจากหลายๆคลิปที่ผ่านมา,นาพวกเขานําเสนอหลากหลายซีซั่นก็เกี่ยวกับการเดินทางไปชนปลายต่างๆซึ่งเป็นภัยไปบ่ได้ที่จะมานาั่งล้มกันอยู่ในห้องสตูกับข้าพเจ้าไอ้โจสบายดีเจ้าสบายดีสบายดีท่านผู้ชมผ่านมาผ่านมา <laughs> ใกล้ๆดีดถือว่าเป็นทีคือฮาที่เว้าฮอดเว้าถึงกันพอสมควร พากันไปขับรถลุยปลาลุยห่วยมาอะไรนะมันเม่นอะไรไปจังไดมาจังไดเห็นเห็นก็มาว่ารถดีๆไปมันมุนหมดเลยรถประกำงามแบบว่าเอาไปลุยปลาลุยห่วยลุยน้ำลุยตุ่มอืมอ่าเม่นเกี่ยวกับอีหยังเม่นทริปเนี่ยใดเจ้าเจ้าเจ้าก็ดีแหละที่ถามเนาะประเด็นนี้เพราะว่ามันเป็นที่แบบคือฮาคือว่าเขาแหละเจาทั้งบ้านเขาเองแล้วก็บ้านใกล้เคียงให้ความสนใจหลายกับทริปนี้ เพราะว่าเป็นชิปในการเทรนนิ่งการขับรถแบบ4คูณ4ให้กับพนักงานขับรถของถานทูตอเมริกาโอ้ข้าเว่เ้าถึงทูตอเมริกาก็จะเป็นรถยี่ห้อฟอร์ดโดยกลมหละเนาะเออเป็นทาหน้าที่ในการเก็บกู้กระดูกของน้องพบเก่าเพราะนั้นทหารอเมริกาที่หายสาบสูญในบางสงครามอยู่ลาวแม่ล่ะเป็นก็เลยอยากมีทักษะในการขับรถก็เลยมาปรึกษาด้วยที่ว่าไอเองนี่ เป็นสมาชิกของซสองเนเออก็เลยว่าอ่ะโอเคละเขากับพอมีพื้นฐานและมีประสบการณ์ในการขับรถกับรลไฟ์ดอกประมาณเศร้ากูปีนี่แหละเกี่ยวกับการลุยต่างๆกับโมายเขาว่าอาจารย์โจที่จบมาจากไมาจบประเทศลาวนามสนามตัวจริงแต่ตัวจริงประเทศลาวไม่ละเศร้ากูปีเนาะสิ่งสําคัญที่คนมีความสนใจและก็ตัดสินใจให้ทั้งอันอันอเองเขาไปเทรนนิ่งคือว่า ส่วนใหญ่แล้วในการเดินทางของไอ้เนี่ยจะเป็นการขับรถแบบผู้เดียวคันเดียวอ่ากับกับทีมงานสามสี่คนซะแต่ว่ารถคันเดียวเอเอว่อาสุนีต่างเราบานี้ประเด็นมังคือว่าการขับรถคันเดียวในเขาไปเนปาเนี่คยค่อนข้างจะมีอันตรายและความเสี่ยงสูงเนาะสูงเนี่อใดแต่เกิดว่ารถเปรเพมาเนี่ยก็คือจบเดินทางกลับขึ้นบ่ได้เดยเฉพาะมันไปในเขตที่เฮาบ่ฮูจักพื้นที่นั้นๆมาก่อนแมนแมน,แมนแม เกิดคําถามขึ้นมาอยู่ว่าเป็นยังระดับทูตไม่กลาเนาะเสื้อในว่าหลายคนก็ต้องอยากถามว่าเป็นยังต้องมาให้ไอ้โจไปเป็นเทรนนิ่งให้ไอ้โจไปสอนก็คือว่านี่แหละเพิ่นสนใจตรงนี้แหละสนใจว่าซาวก็ปีเนาะเพิ่่นติดตามติดตามผลงานของเฮาแสดงว่าเพิ่นติดตามผลงานของเฮาอยู่มีความไว้เนื้อเสื้อใจของเฮาอยู่เออเลยอยากให้นโซเฟอร์เพิ่นนั่นมา ึษาามาศึกษาน้ำเพราะว่กาก่อนหน้านี้เป็นเอาโซเฟอร์เฟิร์นไปเทรนนิ่งอยู่ไทยมาเนาะอยู่นครนายกมาคอร์สค่าช้จ่ใจค่อนข้างจะสูงแต่ปรากฏว่าไปเทร,รนนิ่งอยู่ต่างประเทศ h ẳ นมันเป็นภูมิประเทศของประเทศนั้นบนประเทศลววาวอันนี้อีกข้อหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเทร,รนนิ่งในประเทศลาวนี่เป็นคนลาวเทรนนิ่งแ้วการสตาฟมาจากประเทศไทยแต่พื้นที่ในการเทรนนิ่งเป็นประเทศลาวเป็นภูมิประเทศของประเทศลาว ทีเพิ่์นจะต้องเ็ดเวียกในหันอันนี้คือประเด็นหลักสําคัญเพราะนั้นเลยต้องเกิดการเทรนนิ่งเกิดต้องคิดว่าถ้าว่าเป็นเทรนเนอร์มาจากประเทศไทยเจมาใส่รถเบื้องเขาก็เป็นคนละเบื้องก็เพิร์นสถานที่พื้นพื้นที่ถนนทางก็บรรลุงก็เพิร่นยังสั้นเลยเลือกไอจูดแล้วถือเที่ยวขึ้นเลยเนามันแนวนี้นี้หลายคนหลายคนก็ถามนะหลายคนก็ถามว่าเอโดยเฉพาะ สตาร์พมานี่แหละมาสามทานนอนระดับแบบว่ากะทิเลยได้ของสมาคมเพราะเจ้าคิดว่ามันสี่แนวใดเพราะว่าเป็นพวงมาลัยนลกระมั่นอันที่สองมากฎจราจรต่างๆมันกับมันกับโมขึ้นกันมันอาจจะค่ายคือคือกันแต่มันโมขึ้นกันเป๊ะอันที่มันคือนรถไปทั้งหน้าสี่ล้อประมาณนั้นอะไรก็เลยหัยขอสงสัยตัวนี้เป็นใครกระจ่างว่า เทรนเนอร์นี่หรือว่าอาจารย์ที่สอนนี่สิบว่าไ้ขับรถเนาะสิบว่าไ้ขับรถ<อ>แต่จะต้องนั่งข้างๆนักเฮียนให้ความหู้ต่างๆเพราะนั้นจึงเกิดคอร์สการเทรนนิ่งขึ้นเอออย่างของอุว่าการเทรนนิ่งเนี่ยเขาเริ่มจากอย่างตอบตอบโจทย์แล้วเนาะไม่ได้เนาะทำไมเขามาเป็นอาจารย์แล้วสิมาขับให้ลูกศิษย์ขี่บ่ได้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 มีแต่สอนมีแต่สอนให้ลูกศิษย์ขับเอง ขึ้นเขาเองไหนบัดนี้ขั้นตอนการเฮียนนะพอดีพอดีไอ้โจจ้าวนั่นแก้ประเด็นมาขั้นตอนเขาเริ่มจังใดหนึ่งสองสามเนี่ยเขาเาวางไว้เนาะเขาวางไว้อยู่สามสเต็ปด้วยกันเจ้าเนาะสเต็ปแรกก็คือการเทรนนิ่งเกี่ยวกับภาคทฤษฎีซะก่อนเอาไปเฮียนในห้องเฮียนซะก่อนเนาะให้ทําความเข้าใจซะก่อนหนึ่งทำความเข้าใจว่ารถของของแต่ละยี่ห้อของแต่ละรุ่นเนี่ยเนาะ คื่อนว่ามันมีขีดความสามารถที่แตกต่าง,างกันมันจะบูคือกันแต่ว่าสมรรถนะของมันเนี่ยนะมันก็ถูกจํากัดด้วยระบบต่างๆออย่างสมมติว่ารถ4ีคูณสกับสีคูณสองนนี่ถาม,มว่ารถ4ีคูณสกับ4ีคูณสองนี่การทํางานในตมเมืองนี่มันได้บล่ามันได้เป็นกันได้แต่ถ้าเกิดว่าออกนอกเมืองเด๋เพราะว่าเขาจะรับ,รบว่ารถ C b, ีรถบีรถเอถนนนี่กันถนน C ถนน b ถนน A พาสิวลากันแนีนี้นะเพราะนั้นเขาต้องจัดรถจัดอาวุธเขามันเข่าเนาะถ้าเป็นรถทั่วไปรถสแตนดาร์ดเขาบอกรถซี่ถ้ามีการอัปเกรดขึ้นมาบ้านเนี้ขึ้นมารถบีถ้ามีการอัปเกรดแบบเต็มสูบยกทรงใส่ล้อตั้งแต่37นิ้วขึ้นไปสามสิบห้านิ้วขึ้นไปเขาบอกรถเอทางขึ้นกันถ้าเป็นทางปูอย่างทางลุกลังทางฝุ่นธรรมดาทางซี เกิดว่าทางเริ่มมีคุมมียังกันนะก็ดว่าทาง B ีออแต่ถ้าเกิดว่าลงผูลงหว่วยแล้วบาทเนี่ยมันมีทางแล้วจะไปก็ว่าทางเอหมายว่าวัดตามความยากแมนมาให้คาแนะนาภาคทฤษฎีเกี่ยวกับสิงานริตซะก่อนให้เพื่อนได้เข้าใจและอีกอย่างหนึ่งคือให้เข้าใจสัญ,ญลักษณ์ในการให้สัญญาณด้วยว่าโคเดเวอร์นี่เนาะผู้ให้สัญญาณน,นี่ไปซ้ายแนเนใดไปควัวนวใดสั่งยุดแเนยวยใดเนาะเติมก็เร่งเนวใดให้ ค่อยๆไปในแนวใดให้งที่มู่เดียวก่อนทางสภาพแบบนี้ใส่เยียร์ยังใส่โลยังที่ประมาณนี้เนาะเวลาขามหน้านี่ยขามแบบใดเติมคาเรงแนวใดอ่ามันมีเบิร์การใส่วินใส่ยังไดเจ้าอ่าทางแนวใดไปได้ทางแนวใดไปบ่ดได้ต้องต้องมาเฮียนกันก่อนนเฮียนก่อนเจ้าให้เจ้าเจ้าระดับโซเฟอร์ที่สถานทูตมีกาคัดมาเนาะขาเจ้าสีบุคึิดว่าโอ้ยซัมมี่ยังมาสอนวะ บ่มีนั่นแหละบ่เขาะจะสนใจบ่โอ้ขอค,ควาวอิกรสสนใจห,หลายเจ้าเพระาะว่าเอาถึงสิทซาเพระาะว่าหลายหลายคนทั้งหมดเจ็ดคนนังเรียน,นเนาะเจ้า,อ,าอยู่ประมาณสามสามคนนี่เนาะอาจจะเคยมีประสบการณ์ด้านการขับรถแบบว่าสี่กุญซีม,มาแล้วแต่พอมาเจอสถานการณ์แนวนี้นี่เขาเจ้าบางจุดนี่เขาเจ้ายังบ่เคยมาก่อนเนาะยังข้ามขัวเนาะข้ามสะพาน ทางเอียงซ้ายเอียงขวาเน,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 นี่ยนะวัวปักนะขามหน้ามัเนี่ยขาเจ้าจะมมีประสบการณ์ข,ข,วขวานาที่บานี่ก็ขัวไม่เรียนลำ้ำไม่กลมเทเพราะนั่นเนนะคือเอามานั่งในห้องเฮียนซะก่อนเนาะมาทําความเข้าใจซะก่อนมาให้ความหูดด้ซะก่อนเนาะหลังจากจให้ความหู้เบิดทุกอย่างแล้วบ้านเนี่ยมาเบิ่งกันก็เอินว่าการหักษารถมันจะครับเป็นอย่างเดียวได้ต้องหักษาเพ็นอีกเนาะของเลี้ยวในรถนี่ มันเป็นแนวใดอืโดยเฉพาะเรื่องของน้ามันเครื่องมันคืองตัวเลขทั้งหน้า<อ>ตัวเลขทั้งหลังมันหมายถึงอย่างอ่า<อ>บอกให้เบิดเลยอืแล้วก็พร้อมถึงการดูแลรักษาการกวดเช็คสภาพรถในนี่ในการทูนิงเทอร์นี่ฮอใเซ่เป็นศูนย์เชฟโรเล็ตลาวนอกจาเนีนเ้ยังเขาไปเบิงโดยเฉพาะการกวดเช็คส่งล่างเนี่ยสำคัญหลายขาเขาจะเอาบปผู้มาก่อนว่าคือคือรถรถไอ้ตัวนี้เนาะทร์เวอร์เซอร์นี่ใส่มา ตั้งแต่ปี2012จนฮอดปัจจุบันเนี่ย3แสนหาหมื่นลัก12ปี <c oughs> เานาหมื่นลักมันครบดิวมันแล้วไอ้โมดิฟายรหลดใหม่บัตรตัางคันเอ,อ,อเข้าทงเฮียนไปเบิ่บงเขาจะว่ารถเอโจกับไส้ดีๆอยู่เป็นอย่างคือคือเอามาสะเครื่องคำ<ม>ถามมันฮอดยามมันแมนทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอายุก,การใช้งานนะเพราะฉะนัะ้น,นแล้วเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการเดินทางฮอตโมดิฟายใหม่ แล้วก็มาบอกก็เจ้าเกี่ยวกับการกดเช็คช่องล่างที่ว่ามาเมื่อกี้การกดเช็คเบรกการกดเช็คเบรกสาคัญหลายคนอาจจะยังบูหฮู้ผงแปลเวลาเขาเป็นซเฟอร์เขาสามารถกดเช็คได้เลยบ่หรือว่าจะเปลี่ยนต้องเข่าศูนย์เบื้องต้นเบื้องต้นเขาสามารถที่จะกดเช็คได้แต่ถ้าให้ละเอียดต้องเข่าศูนย์แล้วสําคัญที่สุดเลยจากประสบการณ์ว่าในการกดเช็คเบรกเนี่ยน้องแพงหลายคนนี่มีแต่ไปเบืองว่า เออพาเบรกยังได้ยุอ่อยังได้ยูออน้ำมันเบรกยังอยู่ยังอยู่ยประมาณนี้แ,แต่ว่าถ้าหากว่าทานเป็นผู้หนึ่งในการขับรถแบบซีคุณซีแล้วใส่รถให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดและปลอดภัยสูงสุดการเช็คเบรกเนี่ยถอดลอออกมาเลยอ่ถอดล้อออกมาถาอดพาเบรกออกมา,าอออกมาวดเบดเบิงกระสุนเบรกเบิงพาเบงดทุกอย่างเพราะว่า ถ้าหากว่ามันกินรวมทั้งอย่างนะแมน่นเปนมันแมนแมนแมน่นถ้ามันกินขังได้ขังหนึ่งบ่ทอกันนั่นก็คือมายความาลูกสูบลูกสูบกระบอกเบรกมีปัญหาต้องล่างไหมแต่ว่ารถไอ้โมเนวนั้นทุกเทือทจ่เขากวดเช็คเบรกี่นนะมันจีกินเสมอหรือบอ่เสมอก็ตามเอาออกเบิดอนามัยเบิดทุกอย่างยังใส่เข้าไปใหม่นั่นคือการกวดเช็คเบรกที่ถูหต้่งมายความาก่อนที่จะลุยก่อนที่จะออกแมบุกเวียก แมนต้องเป็นแนวนั้นเจ้าเพราะนั้นคือในเคื่อนว่าคอสต์ตเอ็ดนี่ก็คือมา,าว่าเรื่องของภาคทฤษฎีให้นักเรียนได้เข้าใจซะก,ก่อนให้หู้รักในการขับรถรักในการบวงสารถเนาะให้เข้าใจพวกนี้เะก,ก่อนจากนั้นเขาก็มาเป็นภาคปฏิบัติวันนี้เจ้าเจ้าท่านผู้ชมตอนนี้พวกเราผักสมโฆษณาหน่อยหนึ่งแล้วจึงกลับมา,าหับฟังอยู่ในระยะภาคปฏิบัติตัวจริงนี่จะปฏิบัติขไไึ้นแนวใดเด้อ สบสนุนการเดินทางโดย